มาแล้วค่ะอีฟออยตัวนี้นะคะเป็นมอย s t u r ออ์ <không. Hayır. S 3> ์เข้มข้นนะคะที่มาในรูปแบบของออยเจลเนื้อใสๆแต่ไม่ทําให้ผิวอุดอัดเลยไม่ทําให้เนอหนักผิวแต่อย่างใดเลยนะคะตัวนี้เหมาะกับใครตัวนี้เหมาะกับคนที่มีผิวแตกลายนะขาดความชุ่มชื้นสูงๆผิวแห้งกล้านต่างๆตามข้อศอกตาตุ่มต่างๆนะคะสารแอคทีฟหลักๆเนี่ยก็จะมีตัว e x p r e s ว v นะคะที่ อุดมไปด้วยไข่มุกธรรมชาตินะคะแล้วก็ผสานกับแบล็คมันเบอรี่ตัวนี้เขาจะไปกระตุ้นในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวเดอร์มิสนะคะ ทำให้คอลลาเจนชั้นนั้นเนี่ยยึดติดกันแน่นขึ้นรอยแตกลายมันก็เลยจะกระชับแล้วก็ดูยืดหยุ่นขึ้นนะคะตัวอิลาสติกเนี่ยเราสกัดได้มาจากตัวใบบบบนะคะตัวนี้เราใช้นวัตกรรม encapsulation ค่ะที่ใช้เทคโนโลยีมิโอโซมนะคะทําให้ตัวแอคทีฟมีอนุภาคเล็กมากนะคะเราสามารถซึมลงสู่ผิวได้ทันทีเลยนะคะจะไปกระตุ้นไฟโ์บาลแล้วก็คอลลาเจนนะคะให้กลับมาทํางานอีกครั้งและจุดเด่นของเขาก็คือเขาช่วยลดรอยแตก,กลายได้ดีมากตัวต่อมานะคะเป็นตัวแอตตาชซนตินนะคะตัวนี้เป็นสาร ต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าเขามีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีถึง6,000เท่านะคะเขาจะช่วยปกป้องเซลล์ต่างที่ถูกทำร้ายเหี่ยวแห้งที่ทำให้ผิวเราเกิดความหมองคล้ำดำกล้านต่างๆเนี่ย ให้กลับมาดูมีชีวิตชีวาอีกครั้งนะคะเราก็จะมีพวกวิตามินอ e ีนะคะก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเช่นกันนะคะก็นอกจากนี้ก็ยังใส่พวกน้ามันธรรมชาติต่างๆนะคะที่เป็นมอยส์เจอร์ไรเซอร์เข้มข้นความชุ่มชื้นสูงๆ,งๆเอาไว้เป็นเสริมเกราะป้องกันให้ผิวมันแข็งแรงสูญเสียน้ํายากขึ้นนี่แหละค่ะก็จะเป็นในรูปแบบนี้เลยนะคะหนี่เป็นออยเจลนีนี้หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูเทกเจอร์ของเขาจะมีเป็นฟิลเนื้อออย ทาแล้วก็ไม่ได้มีความเหนอะหนะหรือว่าอึดอัดผิวแต่อย่างใดเลยนะคะผิวก็จะดูมีความเป็นลูกคุนลุกขุนดูสุขภาพดีแต่ไม่อึดอัดผิวเลยนะคะนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะบอกเลยว่าหลอดแค่นี้นะคะแต่แอคทีฟและคุณสมบัติของเขาที่ช่วยลดรอยแตกลายจุดด่างดำผิวแห้งกล้าเนี่ยดีมากเลยค่ะหากใครสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศเลยนะคะ